คลิปนี้ชอยจะพามาทำกุ้งจ่อมนะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของชอยเหมือนกัน ลูกสาวเรียกร้องมา บอกว่าทำกุ้งจ่อมหน่อย อันนี้คือกุ้งที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วสามน้ำนะคะ ต่อไปเราก็จะเอามาใส่กระปุก ใส่กระปุกเรียบร้อยแล้วนะคะ สะดวกต่อการดองเนาะ ต่อไปก็ใส่น้ำปลา ใช้น้ำปลาอะไรก็ได้นะคะ ดอง ใส่น้ำปลาพอท่วมนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอท่วมตัวกุ้ง จากนั้นก็ทำการดองไว้ 1 วันค่ะ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะคะ แล้วรอชมคลิปต่อไปในขั้นตอนถัดไปค่ะ